ก็เดินตรงเข้ามาสอบถามได้นะครับสำหรับท่านที่เดิน
ครับเพื่อนๆตอนนี้เรามา วังนาคินคำชะโนดนะฮะ กำลังเดินทางเข้ามา รับบัตรคิวเรียบร้อยเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในมีอะไร ไป เพื่อนๆครับจุดนี้เป็นจุดที่เขาเชื่อว่า เชื่อมต่อระหว่างเมืองมนุษย์กับเมืองบาดาลนะครับตรงนี้จะมีรอยแตกอยู่เสมอ แต่ถ้าพูดถึงว่าตามหลักวิทยาศาสตร์ไม่พูดความเชื่อก็ น้ำมันขึ้นมันอาจจะดันขึ้นไปก็ได้ นะครับ
คนไปหลอง ตั้งเหรียญไปหลองเนาะอยู่มาทุกสอน
ครับเพื่อนๆจุดนี้เพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วคือจุดที่ เป็นทางขึ้นลงของเมืองบาดาลแล้วก็โลกมนุษย์นะ เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นๆกันนะครับ ครับเพื่อนจุดนี้เดินมาหน่อยนึงเนี่ยเราจะเห็นต้นมะเดื่อยักษ์ก็เป็นจุดที่ คน เอาหนังมาฉายที่เขาแจ้งให้เราทราบ แต่ก็มาชมได้
ตัวเรียนปิดเลย
เพื่อนๆจากที่เราดูแล้วเนี่ยบางที่ก็เป็นน้ำบางที่เป็นดิน ดินนี่มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่า ถ้าพูดตามหลักวิทยาศาสตร์ก่อนนะก็คือ ใบไม้เนี่ยมันทับถมกันเป็นเวลานาน แล้วมันก็เลยกลายเป็นเป็นดิน ก็คือเป็นเกาะกลางแม่น้ำแหละพอมีใบไม้ทับถมกันนานก็กลายเป็นดินทำให้ต้นไม้ขึ้นมาก็เป็นได้ นะฮะถ้าเรายังไม่พูดถึงความเชื่อนะ